ฉันถูกโจรปลุกปล้ำมาจ้ะ
ถูกโจรปลุกปล้ำมา
ใช่
โอ้ไม่ต้องกลัวเลยพี่คนดีเอาอย่างนี้
แน่ใจนะ
แน่ใจสิจ๊ะเดี๋ยวพี่เนี่ยจะไปส่งที่บ้านน้อง ว่าแต่ว่า ลูกเต้าเราใครเดี๋ยวเราค่อยคุยกันดีกว่านะพี่เนี่ย เออ
หนีเสือปากจระเข้ปะเนี่ย
บ้าเหรอ เออเราว่าเรามาคุยกันดีกว่านะจ๊ะ
จ้ะ
เรามาคุยกันด้วยภาษาเพลงกันสักหนึ่งเพลงเผื่อว่าตัวเองเนี่ยจะหลงรักเขาบ้าง
เกลียด นี่หน้าคุ้นๆใช่คนสีชมพูเมื่อกี้ปะเนี่ย
ว่าไปนั่น
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ สัญญาด้วยใจสัญญาจะให้ มีใจรักมัน ว่ามีรักต่อกัน
ปากหวานั
ร กนานๆรักนั้นยืนยาว
พี่ครองหัวใจของน้อง ไม่ให้มองเศร้า ไม่มีรักชั่วคราวรักน้องเยาไม่มีเปลี่ยนไป ได้ไหม
ได้สิที่รัก สัญญาจะรัก ไม่มีรักใหม่
รักจริงตลอดไป รักเธอตลอดใจ ไม่จืดจาง
สัญญาด้วยใจ สัญญาจะให้ ไม่มีทิ้งขว้าง ไม่เคยคิดชิงชัง รักน้องนางรักเธอคนเดียว ได้สิที่รัก สัญญาจะรัก ไม่มีรักใหม่
รักจริงตลอดไป รักเธอตลอดใจ ไม่จืดจาง
สัญญาด้วยใจ สัญญาจะให้ ไม่มีทิ้งขว้าง ไม่ เคยคิดชิงชัง รักน้องนาง รักเธอคนเดียว เอาล่ะตอบได้แล้วว่าเธอลูกเต้าเหล่าใครเดี๋ยวพี่จะไปส่งที่บ้าน
เอาล่ะฉันน่ะไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา ฉันชื่อว่าพนอจ้ะเป็นน้องหลวงขององค์กษัตริย์พิษณุปากไฟ
เออ
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เออ เออเอางี้แล้วกันพอดีว่าพี่เนี่ยนะมีธุระจะไปทำเดี๋ยวถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปรับเธอในวังหลวงนะจ๊ะแล้วพี่จะรีบกลับมา
อ้าว จ้ะ ฉันจะรอวันนั้นนะจ๊ะ
จ้ะ
พอรู้ว่าเป็นน้องหลวงของศัตรู ถนนก็รีบแยกทางไปนะครับ อีกด้านหนึ่งของเนื้อนางนะฮะวิ่งไวนะ
อยากจะ
ก็ยังถูกอมาตย์ทนงไล่ขับปั้ม